ตอนนี้อยู่แค่สุวรรณภูมิผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ ยังไม่ทันออกนอกประเทศเลยนะ อันนี้ออกมาอีกใบแล้วนะครับของผมฮะ สีเหลืองฮะ ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ยกู ลบสิบเก้าองศาครับทุกคน มีแต่หิมะนะครับที่ถนน เขาบอกไปทางนั้นก็ได้เบบเนี่ยฮะถนนเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะฮะ ทุกคนอ๋อ วันนี้นะครับเราก็จะบินออกนอกประเทศกันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเอาตรงๆนี่คือผมไม่รู้เลยนะฮะว่าเราจะ ต้องไปยังไงบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เราจ้างแอร์โฮสเตสกับไกด์ทัวร์ส่วนตัวของผมเอาไว้แล้วนะครับ คือคนนี้ โอเคฮะ แล้วตอนนี้นะครับ เรากำลังเดินทางนะครับ ออกจากบ้าน ไปสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมก็แทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ว่าเราจะต้องไปไหนทำอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่านนนี่เป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างเลยนะครับสำหรับ Honeymoon ทริปนี้นะฮะ แล้วเราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปนะฮะ กับสายการบินไทยนะฮะ รักคุณเท่าฟ้า น้องฟ้า
ว่าไงคะพ่อ
<laughs> นี่เรารอกระเป๋ากันสิ จะไปไหน มีทั้งหมดหกใบนะฮะ ไปสองคน โอเคฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ แล้วเราก็จะบินตรงนะครับ ไปลงที่สนามบินซูริกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อเครื่องนะครับ ไปที่มิลานนะครับ แล้วเราก็บินนะครับไปที่เฮลซิงกินะครับ หลังจากที่เราไปถึงเฮลซิงกินะครับ เราก็จะพักที่โรงแรมฮิลตันกันก่อนหนึ่งคืนนะครับ หลังจากนั้นเช้าตื่นขึ้นมานะครับ เราก็จะบินจากเฮลซิงกินะครับ ไปอีโวโลนะฮะที่ฟินแลนด์นะฮะ เป้าหมายของเราก็คือแลปแลนด์นะฮะที่ฟินแลนด์ โอ้โห กว่าจะพูดจบเดินทางเยอะชิบหาย เหนื่อยเลยนะฮะ ลืมบอกไปนะครับ พูดไปตั้งยาวนะฮะว่าจะบินยังไง และนี่คือทริป Honeymoon นะครับของผมกับน้องนนนี่ครับผม จะซื้อขนมไปแล้วนะฮะ นี่ฮะ
เราต้องตามหาในต่อไป
วุ่นวายมากครับ วุ่นวายสุดๆ
แต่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 กินตั้งแต่ยังไม่ถึงสิบขวบ <laughs> อร่อยมาก ซึ่งพี่แอ๊กกินหมดเลย
เป็นการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ แบบไม่มีผู้ติดตามและคอยช่วยเหลือนะครับ ของผมกับนนนี่ในทริป
แบบ
Honeymoon นะครับ จะวุ่นวายแค่ไหนนะครับ จะเหนื่อยแค่ไหนนะฮะ ตอนนี้อยู่แค่สุวรรณภูมิผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ ยังไม่ทันออกนอกประเทศเลยนะ ไม่รู้จะไปกันรอดหรือเปล่านะฮะ รอดไหม
งงมากก็คงต้องมีทะเลาะกันแล้วโกรธงอนบ้างอะแชร์ของเข้าไป
มีแต่หนูจะช้อปปิ้งช้อปปิ้งจะเข้าร้านนู้นจะเข้าร้านนี้เนี่ยยุบยิบยุบยิบนี่ขนาดแค่อยู่ในสนามบินเนี่ย
มันไม่ใช่อันนี้เวลา เราไปที่นู่นมันเป็นธรรมชาติพี่แอ๊กจะมีที่ไหนให้เราช้อปปิ้ง
เนี่ยพี่เตะกระเป๋าเว็บสามรอบแล้วเนี่ย
มันไม่ได้มีอะไร
และตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วนะฮะ นี่ก็คือที่นั่งของผมนะครับ Business Class นะครับ ของการบินไทยนะครับ เที่ยวบินนี้นะฮะ ที่เราจะบินไป เดี๋ยวเราจะแปลงร่างตรงนี้นะฮะ ให้กลายเป็นที่นอนนะครับ หนึ่ง ร้อยแปดสิบ องศา ตรงนี้เรามีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรผ้าห่มปะหูฟัง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน slipper นะรองเท้า เย้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืน ยี่สิบเจ็ด นาที โอเค และตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินซูริกแล้วนะครับ แค่เราผ่านงวงช้างนะครับ ก็หนาวมากแล้ว <laughs> ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับ อากาศลบหกองศาครับผม
เราไม่ได้ใส่อะไรเลยใส่เสื้อกล้าม
ใช่เราไม่ได้ใส่อะไรข้างในเลยอะหมายถึงว่าไม่ใส่กางเกงในใส่นะ
แต่พี่แอ๊กใส่
แต่หมายถึงว่าไม่ได้ใส่อะไรที่กันหนาวเลย
เขาไม่ใส่
ฮะ ฮะ
เขาไม่ใส่
นี่ฮะ เดี๋ยวเราเตรียมตัว transit เปลี่ยนเครื่อง ไปที่
ที่เราเราจะตามคนอื่นไม่ได้พี่แอ๊กต้องมีสติก่อน
ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปไหน
ไปมิลาน
ไปมิลาน เดี๋ยวผมขอไปหาทางไปมิลานก่อนนะครับและตอนนี้นะครับ ประสบการณ์วุ่นวายก็กำลังเกิดขึ้นนะฮะ เราจะต้องขึ้นรถไฟนะครับ ทุกคนก็ต่อคิวอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะ ขึ้นรถไฟตรงนี้นะฮะ นี่มาแล้วรถไฟ ใครงอแง
งอแงว่า
งอแงไม่มีคนถือพาสปอร์ตให้ ตอนนั้นเราอยู่บนรถไฟแล้วนะฮะ คนแน่นมาก นี่คือการมาเที่ยวแบบ Yes, this is camera. Yeah, I show you something. See? No. Okay.
Oh, ahead. Wow, that's great.
Yeah. มันแปลกๆไหมครับทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่สนามบินเลยครับ มีแต่ผมกับน้องนนนี่นะฮะ ผมเลยคิดว่าตอนนี้เรากำลังมาผิดทางหรือเปล่า ซึ่ง
คือเห็นไหมมันจะรอดได้ยังไงพี่แอ๊กมัวแต่ถ่ายวิดีโอพูดนู่นพูดนี่ก็แต่ละอย่างเกือบเกือบจะแบบ
ฮะ ก็พูดนู่นพูดนี่เดี๋ยวก็รอด เอ บี นี่ gate เอ บี นี่ นี่นะฮะ เราต้องเข้าไปที่ gate เอ บี นะครับ ของเราเป็น First Business แล้วเข้าทางนี้ถูกแล้ว วุ่นวายพอสมควรเลยนะฮะ transit เครื่องทีนึง ไม่เขาบอกว่า in the corner left side ตรงนี้ อ่าเว็บตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เรามาตรงนี้มุมซ้ายแล้วก็มา transit เนี่ย gate A B ตรงนี้ โอเค มันเปิดให้เราละ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะก็ยังรู้สึกว่าเออดีกว่าอยู่บ้าน
เอาดีกว่าอยู่บ้านแค่นี้
<laughs> ไม่หนูหมายถึงว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศอากาศแบบเย็นๆฉ่ำๆไง
ฉ่ำๆอีกแล้วนะครับ นี่ศัพท์ล่าสุดอีกแล้วนะครับฉ่ำๆอีกแล้วนะฮะ
ชอบ
A B อ่าทางนี้นะฮะ เอ่อ no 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 เดี๋ยวพี่ไปถามก่อนนะ เดี๋ยวเอาใช้ถ่ายกล้องไม่ได้ เมื่อกี้เราผ่าน immigration นะครับ ของสวิตเซอร์แลนด์มานะฮะ เจ้าหน้าที่
น่ารักมาก
น่ารักมาก ยิ้มตลอดเวลาแล้วก็
พูดคุยกับเรา
เป็นไกด์ทัวร์ด้วยบอกเราด้วยว่าเขาชอบฟินแลนด์มากนะฮะ เขาบอกว่าเราจะมีเวลากลางวันแป๊บเดียว แล้วก็
อืม
เราจะอาจจะดูน่ากลัวหน่อยแต่เพราะว่ามันมืดตลอดแต่ผ่านไปสักสองวันเราจะโอเคเขาบอกอย่างนี้ เรามาถึงสายพานที่สามแล้วนะครับ เพื่อที่จะมารับกระเป๋านะครับ ที่สนามบินมิลานนะฮะ ศูนย์สามไง ก็ให้เขาไปเอารถไม่ใช่หรอ แล้วจะเดินตามเขามาทำไมล่ะ ไม่เคยทำอะไรพวกนี้เองเลยนะฮะ เอากี่คันแบบ สองคันเหรอ แบบมันต้องมีเหรียญเอามาสองยูโร นี่นะฮะ รถเข็นนะครับ ที่สนามบินนะครับเอาออกมาไม่ได้นะครับ ต้องหยอดตู้ก่อน นี่นะครับ เราจะใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ ไปมันกินเราเข้าไปแล้วนะครับอ๋อมันมีทอนเหรียญมาให้นะครับ อ่ะ ลองดึงดู อ่าทำไมไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอเค ได้มาแล้วสองคัน เอาไปใส่กระเป๋าก็เถอะ จะรอดไหมเนี่ยทุกคน ดูแล้วรอดยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ มนุษย์เรานะฮะ เราจะต้องรู้จักปรับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมทำได้แน่นอนครับ สู้ๆ บอกตัวเองเนี่ยแหละครับ กระเป๋าเริ่มออกมาแล้วนะครับ จากสายพานที่สาม นี่ฮะ นั่นฮะ นั่นฮะ แอคมี่ แอคมี่ อันนี้ออกมาอีกใบแล้วนะครับ ของผมฮะ สีเหลืองฮะ ตื่นเต้นอะไรวะเนี่ยกู สู้ๆ แอคมี่ แอคมี่ อ่า อันนี้ของผมแน่นอนฮะ แอคมี่ เข็นรถกันคนละคันแล้วก็ กำลังจะไปหาอะไรทานนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่องฟินแอร์เดินทางต่อไปที่สนามบินเฮลซิงกินะฮะ เดี๋ยว หา อะไรกิน กันที่สนามบินนี่แหละ เดี๋ยวไปถึงแถวๆนั้นจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งในสนามบินมิลานนะฮะ ผมอ่านภาษาอิตาลีไม่ออกเลยนะฮะ แล้วก็ไม่มีรูปอาหารให้ดูด้วยนะครับในเมนู เออ Sunday is coming.
Ma oh, one order one sandwich, one Louis, one Savoy.
Yeah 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 different ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีเลยนะฮะในนี้นะฮะ แล้วผมก็เลย ให้เขาทำแซนด์วิชสองอันไม่เหมือนกันนะครับ มาให้ผมนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกเป็นยังไงนะฮะ อาหารที่เราบอกเขาว่า มึงมีอะไรมึงก็เอามาเถอะนะฮะ เอามาเอาแบบไม่เหมือนกันนะ <laughs> นี่ก็ดูตลกมาก บอกเอาโครซองมานะฮะแล้วเขาก็เอาโครซองมาสองอันแต่ไม่เหมือนกัน สรุปนะครับ โครซองสองอันนี้นะครับ เขาบอกว่าในฐานะที่ผมพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เขาก็เลยเอามาให้ฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะฮะ โครซองสองอันนี้สู้ๆ uh, this is Louis
Savoy.
Savoy.
Esagerato.
Yeah.
君の虜に。
<laughs> You can speak English, right?
Little, little.
Yeah.
Bye bye, thank you. No, ma aspetta, no, ma
No, no, no. This one, this one and that one.
no, aspetta, moment, just moment.
โอเค เขาบอกให้หยุดนะครับ หยุดสั่งนะ ครับ
Sandwich esagerato.
เขาบอกไม่เอามันเยอะเกินไปนะครับ ไม่ให้เรากินนะครับ เขาให้เรากินแค่นี้นะครับ เท่าที่เขาเอามาให้นะฮะ โอ้ นึกว่ามีภาษาอังกฤษเอาไว้แล้วจะสามารถเอาตัวรอดได้ ในโลกใบนี้ ไม่รอดนะครับ เริ่มมีการกินกันเกิดขึ้น
มาให้เอาไปลงนั้นน่าแย่
อร่อยใช่ไหม นี่เค็ม อันนี้เค็มๆใช่ไหม อืม อร่อย <laughs> รอแล้วรออีกนั่งแล้วนั่งอีกนะครับ ตอนนี้ข้างหลังผมนะครับ ที่ที่เราจะต้องเข้าไปเช็คอินนะครับ Finnair นะฮะ ก็ยังไม่เปิดนะฮะ มีพนักงานเข้าไปที่ช่องแล้วนะครับ ผมเริ่มเกิดความหวังนะครับ ถ้าเกิดข่าวที่ไทยออกนะครับ อาจจะเป็นแบบว่าชาวไทยนักท่องเที่ยวคลั่งนั่งรอเครื่องบินนานเกินไปนะครับ เอาถังดับเพลิงนะครับ ไล่ฉีด ในที่สุดครับ เราก็กำลังจะได้เช็คอิน Finnair นะครับ เพื่อที่จะบินไปเฮลซิงกิ แต่จริงๆเช็คอินล่วงหน้าสองชั่วโมง ต้องนั่งรอต่ออีกสองชั่วโมงนะครับ อย่ามายุ่งเซตเวทเขา สมน้ำหน้า ไม่สนถ่ายวิดีโออยู่ ให้คุณเทลมาจ่ายเงิน สองร้อยสี่สิบ ยูโรนะฮะสำหรับค่ากระเป๋าที่คนนี้ไม่ได้ซื้อมา ต้องมาจ่ายค่ากระเป๋า สองร้อยสี่สิบ ยูโรรู้ไหมกี่บาท เป็นหมื่นเลย ซื้อ business class ยังไงให้ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ได้ค่ากระเป๋ามาด้วย
ถึงว่าอยู่จ่ายไปแค่หมื่นเจ็ด
<laughs> ยังกล้ามาพูดถึงว่าอยู่ แล้วก็เช็คอินสำเร็จแล้วนะฮะ กับ Finnair ที่จะบินออกจากมิลานเดินทางไปเฮลซิงกิ
เดินทางไปแมคโดนัลล์ก่อนเลย
นี่ใช้เวลาเดินทางจากประเทศไทยไปฟินแลนด์เนี่ย ที่ต้องมาผ่าน อิตาลีก่อนเนี่ย บอกเขาซิเพราะอะไร
เพราะว่าเราขอวีซ่าที่นี่แล้วเรา
เชงเก้นที่อิตาลี
ใช
แต่ดันจะไปเปลี่ยนอยากจะไปฟินแลนด์
่
ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับ นนนี่ก็กินอีกแล้วฮะเขาบอกว่าเขากลัวจะเจอแบบร้านเมื่อกี้อีกนะครับ นี่เขาก็เลยบอกว่าเรารีบกินอะไรแบบนี้กันก่อนดีกว่านะครับ จะบอกว่าอาหารนะครับ หลังจากผ่าน boarding pass มาแล้วรอขึ้นเครื่องบินเนี่ย รสชาติดีกว่าข้างนอกเยอะเลยนะ
บอกแล้วว่าไม่อยากเจออะไรแบบนี้แล้วคือจะยอมจะลดความอ้วนเลยอะถ้าจะต้องเจอแบบร้านแบบนี้อีกอะ
นี่นะ นี่นะฮะของชอบผมเลยนะครับ พี่เรียกมันว่าอะไรนะ ลืมชื่อได้ไงวะ ชอบกินมาก กำลังเดินไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับสามชั่วโมงห้าทีเหรอ
สามชั่วโมงเต็ม
โอเคสามชั่วโมงนิดๆ จะไปถึงเฮลซิงกิ เนี่ยสองอันนี้ของเรา
ให้หนูเข้าไปก่อนไหม
โอเค เข้าไปเลยเชิญ คือทุกคน Business Class นะครับ ของ Finnair นะฮะ มีม่านกั้นนะครับ ระหว่างผู้โดยสารชั้น Eco นะครับ กับ บี ซี นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ประตูทางออกนะครับเนี่ยแหละฮะ นี่คือความพิเศษนะครับที่แตกต่างแต่ราคาต่างกันมากเลยนะ และตอนนี้ก็บินมาถึงสนามบินเฮลซิงกินะฮะของฟินแลนด์แล้ว เครื่องก็ delay นะครับ แล้วก็ปวดหูมากแรงดันในเครื่องไม่ค่อยดีเลยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวดูในโทรศัพท์นิดนึงนะฮะลบสิบเก้าองศาครับทุกคน ซึ่งที่นี่นะฮะแค่เฮลซิงกินะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าไปที่อีวโลนะฮะจะเท่าไหร่นะฮะกำลังออกจากสนามบินแล้วนะครับ ไปเจออากาศลบสิบเก้าองศา โอ้โหลบโอ้โห Hilton Hotel Take bus No bus walk โอเค ตอนนี้นะ ผมอะเขาบอกว่าฮิลตันอยู่หลังไอ้โรงแรมเป็นโรงแรมหนึ่ง มีแต่หิมะนะครับที่ถนน เขาบอกไปทางนั้นก็ได้เบบเนี่ยฮะถนนเป็นน้ำแข็งอย่างนี้นะฮะ กระเป๋าจะหล่นแล้ว เดี๋ยวผมพยายามไปถึงโรงแรมให้เร็วที่สุดก่อนแล้วกันนะฮะ ถ่ายไม่ไหวแล้ว มาถึงโรงแรมฮิลตัน ของสนามบินเฮลซิงกิแล้วนะครับ เมื่อกี้วิ่งฝ่าหิมะลบยี่สิบองศามา แทบตายเลยฮะ ไม่ได้ถ่ายล็อบบี้ให้ดู ไม่ไหวจริงๆฮะ หูนี่เย็นไปหมดแล้วก็ ขานี่ก้าวไม่ออกเลยนะฮะ นี่ มาที่ ห้องแล้ว อยู่แค่คืนเดียวนะครับ เพื่อพรุ่งนี้จะไปขึ้นเครื่องต่อนะฮะ ก็ พักที่โรงแรมสนามบินกันก่อน นี่ฮะ ฮิลตัน เฮลซิงกิ Airport โอเค ห้องน้ำถึงขั้นต้องมีห้องอาบน้ำร้อนเลย แบบซีเรียสจริงจัง นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่มีเตาถ่านด้วย เหลือเวลานอนหกชั่วโมงครึ่งนะฮะ ที่โรงแรม แล้วก็พรุ่งนี้ต้องรีบออกไปนะครับ เพื่อไปเช็คอินและบินไปอีวาโลนะครับผม เราใช้เวลาเดินทางมานะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ออกจากสุวรรณภูมิมานะครับ ยี่สิบแปด ชั่วโมงครับ <sighs> วันนี้ไม่ไหวแล้วนะฮะ รอน้องนนนี่ ส่วนผม bye bye ไปก่อน ตื่นแล้วนะฮะ แต่งตัวทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ แปดโมงสี่สิบเจ็ด นาทีนะฮะ ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ แปดโมงสี่สิบเจ็ด แต่ทุกคนดูนะครับ ข้างนอกนะฮะ ที่เฮลซิงกินะครับ ฟินแลนด์ นี่ฮะ ท้องฟ้ายังเป็นสีแบบเหมือนเช้ามืดตีห้าครึ่งบ้านเราอยู่เลยนะฮะ นี่มองออกไปจากหน้าต่างโรงแรมนะครับ ซึ่งตอนนี้อากาศจากเมื่อคืนที่ลบสิบเก้านะครับ ตอนนี้เหลือตอนกลางวัน ลบเก้า นนนี่นะครับ หน้าโรงแรมฮิลตันตอนเช้า เล่นหิมะ นอนลงไปเลย เมื่อวานนี้เนี่ย เราวิ่งสวนน้ำแข็งมานะครับ จากตึกนู้นนะครับ ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์แล้วก็วิ่งกันมานะครับ โอ้โห รู้สึกว่าหนทางมันยาวไกลมากกว่าจะมาตรงนี้ได้นะครับ
เอารองเท้าไปประทับเหมือนที่เขาทำตรงนู้น
โอเค
ไป เอาเอากองสูงๆนะ อันเนียนๆ จุ่มลงไปเลย
ไป นี่ นี่ก็คือโรงแรม Hilton Airport นะครับ ที่เราไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูเมื่อคืนนะครับเพราะว่าคืนแบบ
ทำคือสะบักสะบอมมาก
เละมากนะครับ นี่ฮะ ถือว่าถ่ายให้ย้อนหลังแล้วกันนะ และนี่คือกระเป๋านะครับ ที่ผมต้องยกเองทั้งหมดนะฮะ มาขึ้นวนนี้นะครับ เรียกแท็กซี่นะครับมาช่วยไปสนามบินแต่ขี้เกียจเข็นกระเป๋านะครับ I bring this into the car first. โอเค โอ้โห คนนั่งได้เยอะมากนะครับ อ๋อแท็กซี่นะครับ Benz Sprinter มาแบกกระเป๋าไปนะครับ ระยะทางใกล้ๆนะครับ แต่ด้วยสัมภาระที่มากมายนี้ เราเลยต้องใช้แท็กซี่นะฮะ ประมาณ พันห้าร้อย บาทนะฮะสำหรับ Benz Sprinter นะครับ มาแบกกระเป๋านะฮะจำนวนมากนี้นะครับ ระหว่างทางไป airport นะครับ ตอนนี้ หิมะเต็มไปหมดเลย ที่สนามบินเฮลซิงกินะครับ บอกว่า
สนามบินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
จริงเปล่า search ข้อมูลมายัง
ใช่ ไป search มาแล้ว
ว่าเป็นสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป
ใช่
ผ่านการตรวจสิ่งของทั้งหลายแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินไปนะฮะ ที่ gate สามสิบสอง บรรยากาศข้างนอกสนามบิน นี่หิมะ โหดๆเลย
ถ้าจองได้นะคะ อาจจะไปนั่งกวาง หรืออาจจะนั่งหมา
นั่งหมา
หมาลากกับกวางลากเดี๋ยวลอง
หมาล่า
หมาลาก
ถึงแล้วฮะ gate สามสิบสอง ที่เราจะต้องบินไปอีวาโลกันนะครับ สิบโมงสามสิบแปดนาที อันนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า เกือบชั่วโมงหนึ่งให้ผมมารออีกแล้ว บินขาไปไฟสุดท้ายเดินทางวันครึ่ง เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายปลายทาง นี่ไงเขาบอกถ้าไม่มีอะไร ถ้าไม่สวยไปกว่าเวฟนะเขาจะตีเวฟ
ก็บอกแล้วไม่มีอะไรที่สวยไปกว่าเขาอยู่แล้ว
งั้นเวฟโดนตีแน่ แล้วเราก็ขึ้นมานั่งบนเครื่องบินแล้วนะฮะ เรากำลังจะบินออกจากเฮลซิงกิไปยังอีวาโลนะฮะ นี่ข้างนอกเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ของเครื่องบินนะฮะ นี่ฮะ น้ำแข็งแบบน้ำแข็งจ๋าเลย แข็งมาก นะฮะ Honeymoon trip นะฮะ เดินทางวันครึ่งเหนื่อยมากเลย แค่เขาเทรดอยู่ที่ออฟฟิศนะ เขาไม่เหนื่อยขนาดนี้เลย
บ่นมากไปคนเดียวเลย
หมายถึงแบบไปคนเดียว ถ้าไม่มีเขามานะ เป็นซูเปอร์แมนให้นะ ไม่มีทางหรอก
ใช่ snowman
Snowman นั้นมันมนุษย์น้ำแข็งแล้วตอนนี้นะฮะ
ก็ไป
เราก็มาถึงสนามบินอีวาโลแล้วนะครับผม เราก็จะออกจากสนามบินนะฮะ นี่นะฮะ เรากำลังจะลงจากเครื่องบินนะฮะ
เอ้าถุงมือเหรอตัวเองใส่
ไม่แต่ว่าเขาจะใส่ยังไงอะ
นี่ไงมาใส่ตรงนี้ ใส่ถุงมือเดี๋ยวจะร้อง เพราะคนนั้นน่ะชอบหนาวมือ มือแข็ง
นี่นะฮะ โอ้โห ออกมาจากเครื่องบินก็อย่างนี้เลยฮะ ทุกคน โอ้โห <coughs> อีวาโล Airport นะครับ นี่ฮะ ออกมาก็เป็นนี่เลย น้ำแข็งเลยนะฮะ ทุกคนหยุดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่นนเน่นัชชา และเครื่องบินที่เราบินมา เราจะนอนท่ามกลางภูเขาและป่าหิมะนะฮะ
แข็งแรงมากนะคะ ลากกระเป๋าหกใบด้วยมือเดียว
ที่เราจะมีการหาฟืนแบบนี้นะฮะโอเคฮะผมกำลังจะเจาะรูนะครับ เฮ้ยแต่พี่ว่าพี่ใกล้แล้วล่ะ
เร็ว
ใกล้ไม่ไหวแล้ว
มองเห็นความจริงแล้ว
เราพักอยู่นะครับตอนนี้เพื่อมาดูพระอาทิตย์ตกดินนะครับขับโมบายสกีมาส่วนนนนี่ย้ายไปนั่งรถลากแล้ว ชมบรรยากาศไปนะครับระหว่างขับรถ โอเคครับ
ห้ามพลาดทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ช่อง AcmeTraderist ด้วยครับ